ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามพร้อมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปต่อๆไปนะครับที่จะนำข้อมูลนะครับและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็นี่ก็เป็น ID Line ของแอดเองนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางอีกช่องทางนึงนะครับก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับกลุ่มนะครับกลุ่มส่วนตัว ครับก็กลุ่มตัวเลขหวยนี่นะครับครับก็เข้าไปใน Facebook นะครับก็ กดค้นหานะครับที่รูปแว่นนะครับแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับอาจารย์ประชาจารย์ศรเทพหวยแม่นๆนะครับครับก็ จะ เข้ารับบทนะครับครับก็เข้ามาก็จะรับบทครับแต่ถ้าผิดกฎยังไงก็เดี๋ยวจะบล็อกได้ที่หลังนะครับ ครับก็ มาดูของ ท่านแรกเลยครับของงวดนี้กันนะครับ ครับของท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ35นะครับ ก็ออกนะครับ53ล่างนะครับ ครับแล้วก็งวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับก็ให้มานะครับ83นะครับก็ออกนะครับ ออกข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ83นะครับ ครับอันนี้ก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันนะครับก็ลงให้อยู่นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ของแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวนะครับเน้นเน้นเน้นเลยครับ48นะครับ แล้วก็ยังมี47 14 15 31 46แล้วก็3ตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มี3 2 6 1 3 5นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์กอไก่นะครับก็ให้เลขมานะครับงวดนี้นะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็น่าจะไม่เข้านะครับ ครับก็เลขของงวดนี้นะครับก็มีนะครับ8 5 7 1 4 2 4 6 3ครับแล้วก็ยังมีนะครับ2ตัวก็มี1 2 1 4 3 4 4 2 4 6 5 7 6 3 7 8 8 5 8 7แจ้งว่าระวังนะครับเบิร์นะครับ4 4 5 5 6 6นะครับ ครับก็มาดูต่อของแอดยมนานะครับก็ อันชุดก่อนก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่านะครับแต่น่าจะเป็นของปลอมนะครับแต่ชุดนี้น่าจะเป็นของจริงนะครับก็นี่มานะจาก Facebook ของเขาเองเลยนะครับ ครับก็ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ58นะครับก็ออกข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ58หลังงวดประจำวันที่1นะครับ1กรกฎาคมนะครับก็ให้5ให้53มานะครับงวดที่ผ่านมา53ก็ออกข้างล่างนะครับ53นะครับแล้วงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับก็ให้มานะครับ58นะครับก็ออกข้างบนนะครับตรงๆเลยครับ58นะครับ258ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ ก็มี1 1 2 4 3 8 5 6 7 9นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็ได้ลงให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอดปูประมาณนั้นนะครับก็ให้เลขจากโชว์ลอตเตอรี่นะครับก็มี84กับ48นะครับ84กับ48ครับแล้วมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับของแอดปูประมาณนั้นนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวนะครับก็มี87 89และแจ้งว่าเน้นนะครับเน้น84นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เลขจากท่านนี้นะครับก็ สูตรนะครับสูตรใบบัวนะครับครับอันนี้ก็ให้เลขมานะครับเด่นนะครับเด่น7กับ4นะครับ ครับอันนี้งวดที่ผ่านมานี่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นยังเคยให้เข้ามา 4-5 งวดติดเลยครับเด่นนะครับ ครับก็บางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับบางครั้งก็เข้าคู่หนึ่งเลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของ เด็กตากนะครับเด็กตากก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ35นะครับครับให้ล่างนะครับให้ล่างชุดเต็มนะครับ35ก็ออก53นะครับครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็ไปดูของงวดนี้กันครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ครับของเด็กตากนะครับชุดเต็มนะครับชุดล่างนะครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวล่างก็มี92 62 97 37 17 47 95 65 46 96 74 7น่าจะเป็น9นะครับ94 91 61 67 07นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมา ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อาจารย์จิรยุทธ์นะครับครับอาจารย์จิรยุทธ์นะครับก็ให้เลขมานะครับบนล่างนะครับ3ตัวนะครับก็มี6 2 3นะครับ ครับก็2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี2 3 6 3 3 4 3 5นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ พี่หมียันล่านะครับพี่หมียันล่านี่ก็ไม่ได้ลงมาหลายงวดเหมือนกันนะครับ หรือไม่ได้ลงอาจจะไม่ได้ลงมาด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นช่องสอน หวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนี่ลงให้ทุกงวดเลยนะครับก็เข้าดีอยู่นะครับ แต่ตอน ช่องนี้ก็ไม่ได้ลงให้เลยนะครับครับก็ดูของงวด1สิงหาคมกันดีกว่านะครับก็ให้เลขมานะครับรูด7นะครับวิ่ง7ครับ3ตัวนะครับก็มี5 7 3 2ตัวก็มี7 3 7 5 5 3นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของสมหม่อนชีโร่นะครับ ครับสมหม่อนชีโร่ก็ให้เลขมานะครับงวดประจำที่1นะครับสิงหาคมนะครับบนนะครับวิ่ง7กับ8ครับ3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี8 7 9 3 7 9 3 8 7 7 3 5ครับแล้วก็2ตัวบนนะครับที่ให้มาก็มี7 9 8 7 3 5แล้วมาดูเลขล่างนะครับล่างวิ่ง2กับ6 2ตัวนะครับชุดเน้นนะครับก็6 2แล้วก็ มี7 2นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เลขเด่น เข้านะครับเด่นล่างเด่น ก็เข้ามานะครับ53นะครับ ครับแต่ก็ ชุดวิ่งนะครับชุดหลัก10หน่วยนะครับก็ให้ไปแล้วครับอันนี้ชุด สรุปนะครับ9หางนะครับ ก็มี0มี6มี2นะครับก็ที่ลงไว้ให้นะครับแต่นี้เขาให้มาเลยครับ04 05 08นะครับ ครับแล้วก็ยังมี64 65 68 24 25 28นะครับของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์เต่านะครับอาจารย์เต๋า ครับก็ให้เลขมาครับ1สิงหาคมนะครับ3ตัวบนตรงๆเลขที่ให้มานะครับก็มี178 175 815 774 814นะครับ ครับก็มาต่อกันที่อาจารย์เต๋าเช่นกันนะครับแต่ก็อันนี้ก็ให้เลข2ตัวมานะครับ2ตัวเด่นนะครับอันนี้เด่น7 2ตัวที่ให้มานะครับก็มี74 75น่าจะเน้นนะครับ75แล้วก็78 79และกันนะครับ51กับ14นะครับแจ้งว่าเม็ดเดียวนะครับเน้นนะครับ75นะครับ ครับก็ มาต่อกันที่เด็กชายธนิตนะครับ ครับเด็กชายธนิตก็ ให้เลขนะครับ1สิงหาคมนะครับก็ให้ชุดเดียวเลยนะครับ3ตัวนะครับ7 5 4 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี59กับ50นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของคนล่าฝันใหม่นะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับคนล่าฝันใหม่นะครับ3ตัวก็มี180 184 185 187 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี80 84 85 87นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเก่งใหญ่นะครับเก่งใหญ่ก็ งวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้3มานะครับแต่เก่งใหญ่นี่ให้วิ่งบนนะครับแต่ก็ มาออกเด่นมาออกข้างล่างนะครับ53นะครับก็งวดวันที่1นะครับก็ให้เข้ามานะครับให้บนนะครับเด่น8ให้85นะครับก็ออก258นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับให้ วิ่งบนนะครับวิ่ง7 2ตัวบนนะครับที่ให้มาก็มี72 73 78 79นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ จับคู่นะครับไทยรัฐนะครับรุ่นชุดเก่านะครับครับของไทยรัฐนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับเด่นนะครับบนล่างก็มี8กับ6นะครับ ครับ2ตัวนะครับ ก็มีบนล่างก็มี2 6 8 2 6 7 8 7 7 3 2 3 2 7 8 3 6 3 8 6นะครับ ครับและ3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี8 8 2 8 8 7 8 8 3 8 8 6นะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าบนขาดไม่ได้นะครับ1ตัวหรือ2ตัวนะครับก็มี6มี8มี5นะครับเน้นสุดเลยนะครับเน้น8นะครับเด่น8นะครับเด่นสุด ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคก็โอ้ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับประมาณ3งวดแล้วนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้ครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับก็ให้เด่นตัวเดียวกับของแอดเลยนะครับมี6มี7ของแอดนะครับมี4มี5มี6มี7มี2นะครับ ครับก็อันนี้ของเลขนำโชคนะครับมี6มี7นะครับก็เลขที่ให้มาก็มี6 1 6 9 6 0 6 2 7 1 7 9 7 0 7 2 5 1 5 9 5 0 5 2นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเลขบัญชีของแอดเอนะครับเพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับครับก็ น้ำใจนะครับยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับก็ อยู่ที่ท่านนะครับแล้วแต่น้ำใจของท่านนะครับ ครับก็จะได้มีนะครับกำลังใจนะครับหาข้อมูลและแนวทางนะครับดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับ ทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับ ที่มอบข้อมูลดีๆนะครับ มาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ